โอ้ หนุ่มกิว ขุดสระสวยขนาดนี้ พอเพิ่มค่าแรงให้แล้วนี่ โอ้ พอขึ้นค่าแรงให้แล้วนี่ ขุดสระสวยขนาดนี้นี่ สวัสดีครับ อยู่กับหรั่งเกรดเดอร์ Excavator Truck ครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับ เจอกันอีกหนึ่งคลิปครับ คลิปนี้มาดูเจ้าแคท 320 D2 ครับ หนุ่มกิว ขุดสระเนียนอย่างนี้นี่ พอขึ้นค่าแรงให้แล้วนี่ เอาพัฒนาไปเรื่อยครับ พัฒนาไปเรื่อย ซ้อมมือไปเรื่อยครับ เป็นรถไม่ถึงปีก็ขุดสระได้สุดยอดขนาดนี้ก็ถือว่าฝีมือพัฒนามากครับ หนุ่มกิว เจอดินตับม้า ดินดาน ดินตับม้าครับ ดินดานครับ ตั้งรับด้วยเจ้าเปอร์เฟียครับ อดีตเคยเป็น F18 เปอร์เฟีย โอ้ โอ้ ดินตับม้า ดินดาน เนาะ ค่อยๆแงะไปเรื่อยครับ ถึงกับยกล้อเลยทีเดียว เจ้าแมวเจอกระดูกครับ กระดูกชิ้นโต ประสบการณ์1 ปีครับโอ้ยไม่ถึง1 ปีหนุ่มกิว ขับรถเล็กมา ขับรถแมคโครเล็ก กี่เดือน 5-6 เดือนครับแล้วก็มาขับแมคโครใหญ่ ไม่ถึงปีครับดูการทำงานการขุดสระครับนี่ ถือว่าฝีมือพัฒนาเยอะครับ พัฒนามากเลยครับ นี่ โอ้เท่าแก่เพิ่มค่าแรงให้ได้แล้วนี่ขับรถขนาดนี้นี่ แข็งจัดครับแข็งจัด บีบแต่เดี๋ยวรถ10 ล้อก็ออกตัวไปหรอก พื้นที่มันแคบเกินครับ ต้องให้กว้างกว่านี้โล่งกว่านี้ ถึงจะขุดเข้าดีครับ พื้นที่จำกัด เอา จัดหนักจัดเต็ม หนุ่มกิว มีแต่รถแรงๆ ทั้งนั้น ขึ้นบ่อแค่นี้สบายครับ ขึ้นบ่อแค่นี้ เจาะเข้าไป เจาะเข้าไป โอ้ เอาฟันมาเปลี่ยนใหม่เลยแล้วนี่ ก็เปรียบเทียบกับคนทำงานหลายสิบปีกับเด็กรุ่นใหม่ ถ้าสมองพัฒนา ฝีมือพัฒนาก็ผลงานออกมาดีครับ เด็กขยัน ใส่ใจ ตั้งใจทำงาน หมั่นฝึกฝน ผลงานออกมาก็ดีครับ ก็แบบนี้ไปที่ไหนก็ไม่ตกงานครับ ทำงานแบบนี้ ใครปล่อยให้หลุดมือก็น่าเสียดายครับ เด็กตั้งใจทำงานแบบนี้ แล้วก็ฝีมือพัฒนาไวมากครับ ใส่หลังไปหน่อย ต้องใส่หน้านิดนึง มือใหม่ครับ โอ้ เกียร์อะไรนั่น เดี๋ยวรถแรง เอาครับ ขึ้นแค่นี้สบายครับ เอา คลิปนี้ก็หอมปากหอมคอครับ ดูหนุ่มกิวทำงานขุดสระ ก็คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ